สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ ผมนะครับเน็ต บีเอคาร์เซอร์วิสพะเยานะครับวันนี้นะครับก็ มาส่งมอบรถนะครับเป็นนิสสันนาวาร่านะครับผมปี 2012 นะครับตัวนี้เป็นรุ่น LE นะฮะแกรนด์ไทเทเนียมนะครับสีขาวมุกนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ได้เอามาส่งมอบถึงที่วันนี้มาส่งที่จังหวัดเชียงรายอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับผมนะตอนนี้เราก็อยู่ที่หมวดการทางเวียงเชียงรุ้งนะครับ มาส่งมอบให้กับคุณ พี่ชื่ออะไรนะครับผม
นิเวศ
พี่นิเวศนะฮะกับพี่อะไรนะฮะ
ประภัสสร
ประภัสสรนะครับผมนะ ลูกค้านะครับได้ดูมาจากช่องทางไหนนะฮะพี่
เอ่อ
Facebook เนาะ
บุ๊ก
Facebook นะฮะ ลูกค้านะฮะได้ดูรถคันนี้นะฮะมาจากช่องทาง Facebook นะครับผมนะครับผมก็ได้ ส่งรูปและรายละเอียดให้ลูกค้าดูนะครับผมและลูกค้า ก็ สนใจรถคันนี้นะครับผมทำไมถึงสนใจคันนี้ครับผม
เป็นคนชอบสีขาว
ชอบสีนี้เลยใช่ไหมฮะ อ๋อโอเคครับผมมาใกล้หน่อยครับพี่ ครับผมก็ คันนี้นะครับผมที่ดูจากช่องทางFacebook นะครับแล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกซื้อรถกับทางร้าน บีเอคาร์เซอร์วิสของเรานะครับ
อืม
เรามีการรับประกัน
หลายอย่าง
นะครับนะ
ครับผม
มีการรับประกันที่ชัดเจนใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็มั่นใจในร้านของเราใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผมนะฮะก็ได้พูดคุยกับพี่นิเวศมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมก็หาลูกค้าตัดสินใจเลือกซื้อ คันนี้นะครับจองเพียงเท่าไหร่นะพี่99 บาทใช่ไหม
99 บาท
จองไม่แพงเลยนะครับจองรถเพียง99 บาทนะครับผมก็ได้รถไปใช้แล้วนะครับวันนี้ก็พี่นิเวศได้เอารถมาตีเทิร์นกับเรานะครับเป็นรถIsuzu TFR ปี 38 นะครับผมนะครับก็เอามาเทิร์นกับเรานะครับเราก็ตีราคาให้ตกลงราคากันทำสัญญาผ่านปุ๊บวันนี้ก็ได้เซ็นสัญญา ซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีใบรับประกันชัดเจน คันนี้นะครับพี่นิเวศนะฮะผมรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU ให้พี่เลยนะครับ3 ปีนะครับผมคันนี้ นะครับแล้วก็ มีบริการนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเช็ครถให้อีก19รายการนะครับ คันนี้จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็นป้ายพะเยาให้เรียบร้อยนะครับผมนะก็เช็คตรวจสอบภาษีอะไรก็ต่อให้หมดละนะครับที่ เอาไปใช้งานได้อย่างสบายใจเลยนะครับผม ถ้ามีเพื่อนๆพี่ๆญาติพี่น้องนะฮะอยากได้รถก็ ติดต่อหาผมได้เลยโดยตรงเนาะ ครับเดี๋ยวผมจะมีค่าบริการค่านำพาอะไรให้นะครับผมนะ โอเคนะครับวันนี้นะครับ ก็รู้สึก ยังไงบ้างครับพี่นะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างได้รับรถใหม่ละ ดีใจไหมฮะ
ดีใจครับ
ดีใจเนาะ <laughs> ครับผมลูกค้าค่อนข้างจะ เขินๆอายๆหน่อยนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับโบแดงนะครับผม นะรับรถนะครับ วันนี้ก็รู้สึก ขอแสดงความดีใจนะครับ ยินดีกับลูกค้ามากๆนะครับ ได้รถใหม่ไปใช้แล้ว วันนี้ก็ขออวยพรนะครับ ผมขออวยพรให้ พี่นิเวศและก็ พี่วพศรนะครับผม นะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ผมมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตนะครับ ตั้งแต่วันนี้ต่อไปก็ขอให้มีแต่โชคลาภเข้ามาเงินทองไหลมาเทมานะครับ ไม่เจ็บไม่จน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ผมนะฮะตั้งแต่วันนี้ก็ขอให้โชคดีไปตลอดนะครับพี่นะสวัสดีครับผมพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ